จังหวัดหนองคาย วังบัวแดงพร้อมรับนักท่องเที่ยว จังหวัดหนองคาย อากาศเย็นสบายติดต่อกันหลายวัน ส่งผลดีต่อดอกบัวแดงในวังบัวแดง พื้นที่กว่า 2,600 ไร่ ในเขต 2 ตำบลของอำเภอเมืองหนองคาย ที่เริ่มออกดอกบานสะพรั่งสวยงาม รับอากาศเย็นยามเช้า อยู่ห่างตัวเมืองหนองคายไม่ถึง 20 กิโลเมตร เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติที่สวยงาม แต่ไม่มีเวลามาก จากการที่สภาพอากาศในจังหวัดหนองคาย มีอากาศเย็นติดต่อกันหลายวัน ได้ส่งผลดีต่อดอกบัวแดงที่วังบัวแดง ได้เริ่มโผล่พ้นน้ำบานสะพรั่งสวยงาม ในพื้นที่กว่า 2,600 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ในเขต 2 ตำบล คือตำบลปะโคและตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ซึ่งดอกบัวแดงได้เริ่มโผล่พ้นน้ำมารับอากาศเย็น ตั้งแต่กลางเดือนมกราคม 2565 ที่ผ่านมา ช่วงนี้ดอกบัวแดงได้โผล่พ้นน้ำออกมารับอากาศเย็นในช่วงเช้าหนาแน่นสวยงามมากขึ้น และมีแนวโน้มหนาแน่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่เป็นช่วงเทศกาลวันแห่งความรัก ดอกบัวจะโผล่พ้นน้ำหนาแน่นสวยงามเป็นพิเศษ ซึ่งจุดที่ดอกบัวแดงหนาแน่นกว่าทุกจุดคือ ที่บริเวณบ้านหนองบ่อตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นักท่องเที่ยวที่ไม่มีเวลาในการเดินทางไปท่องเที่ยวไกลๆอย่างที่อำเภอสังคม ที่ห่างจากตัวเมืองหนองคายกว่า100 กิโลเมตร แต่อยากสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ก็ได้เลือกที่จะเดินทางไปล่องเรือ ชมดอกบัวแดงในวังบัวแดง ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองหนองคายไม่ถึง 20 กิโลเมตร เส้นทางก็สะดวกสบายตลอดทั้งสาย ตั้งแต่ตัวเมืองจนถึงวังบัวแดง รถทุกชนิดเดินทางเข้าไปได้ถึงวังบัวแดงได้เลย และยังมีป้ายแนะนำตลอดเส้นทาง ซึ่งบัวแดงจะอยู่ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความงาม ไปจนถึงปลายเดือนมีนาคม ถึงต้นเดือนเมษายน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ เวลาที่เหมาะสมในการชมดอกบัวแดง เป็นช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ชาวบ้านในชุมชนได้ช่วยกันทำโป๊ะไว้กลางน้ำ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเก็บความสวยงาม ไว้เป็นที่ระลึก พร้อมมีเรือกว่า 10 ลำ ขนาดความจุ 2-4 คนต่อลำ ไว้บริการให้นักท่องเที่ยวได้ล่องชมความงามของดอกบัวแดงอย่างใกล้ชิด คิดค่าบริการคนเดียวเหมาลำ 100 บาท ผู้ใหญ่คนละ 50 บาท เด็กโต 25 บาท ส่วนเด็กเล็กฟรี ผ่าล่องชมวังบัวแดงอย่างจุใจ ใช้เวลาในการล่องเรือไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง อีกทั้งยังมีเสื้อชูชีพ ป้องกันความปลอดภัยให้สวมใส่กันทุกคน
ในส่วนของวังบัวแดงเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เรามีพื้นที่อยู่ประมาณ 2,000 กว่าไร่
ครับ
เดิมทีนี่เขาเรียกว่าเป็นหนองเบนนะฮะหนองเบนหรือบ้านหนองบ่อ
ครับผม ครับผม
นะครับตอนหลังมาเนี่ยชาวบ้านก็มีการฟื้นในส่วนของอนุรักษ์ธรรมชาติขึ้นมาทำให้
ครับผม
ฟื้นฟูของบัวแดงขึ้นมา
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเท่าที่สังเกตด้านหลังผมเนี่ยก็คือหนองบัวแดงจะขึ้นประมาณเกือบ 2,000 ไร่เกือบเต็มแล้ว
ครับผม
แล้วมีการขยายพันธุ์ทุกๆปี ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจด้าน
ครับผม
การท่องเที่ยวด้านธรรมชาตินะฮะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโดยเฉพาะช่วงวาเลนไทน์ก็เชิญชวนมาเที่ยวที่ตำบลปะโคจังหวัดหนองคายนะครับมาเที่ยวชมหนองบัวแดงซึ่งเอกลักษณ์ของบัวแดงที่นี่คือเราจะไม่ใช้เรือที่นำท่องเที่ยวเนี่ยเราจะไม่ใช้เครื่องยนต์เราใช้การพายโดยรักธรรมชาติ เสียงจะเงียบแล้วทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติหมดอากาศจะดีนะฮะและโดยเฉพาะดอกบัวเนี่ยคือเป็นดอกที่กลีบใหญ่มาก นะถึงมีสี่กลีบสี่ใบก็จริงแต่ว่าดอกบัวเราเป็นเอกลักษณ์ที่ว่าใหญ่มากมีขนาดที่ใหญ่กว่ามากกว่าปกตินะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะมาเที่ยวชม หนองบัวแดงวังบัวแดงแห่งนี้นะฮะที่ตำบลปะโคจังหวัดหนองคายของเราครับ
ค่ะในส่วนของอพทนะคะอพทองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพทนะคะเรามีกิจกรรมโครงการที่ ส่งเสริมชุมชนในเรื่องการบริหารจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะซึ่งเป้าหมายในพื้นที่ตำบลปากโคเรานะคะก็จะเป็นกลุ่ม ท่องเที่ยววิถีชุมชนตำบลปากโคค่ะ ภารกิจที่เราทำนะคะก็จะเป็นในส่วนของในเรื่องของ การบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการบริหารจัดการคนการมีคณะกรรมการมี คนทำงานและบทบาทภารกิจหน้าที่ของชุมชนที่จัดการท่องเที่ยวนะคะในการดำเนินงานในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในตัวชุมชนปะโคหรือจังหวัดหนองคายนะคะเราได้รับความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานมากค่ะทั้งหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็หน่วยงานที่อยู่เป็นทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะค่ะแล้วที่สำคัญเลยค่ะปีนี้เทศบาลให้การสนับสนุนชุมชนในการที่จะพัฒนาต่อยอดออกไปเรื่อยๆนะคะ
จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน